วันหนึ่งสามีบอกว่า ฉันขายบ้านแล้วไปซะ โยนเงินก้อนหนึ่งให้ภรรยา แล้วเลือกเดินออกไปกับผู้หญิงอีกคน แต่ผู้หญิงคนที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านว่างเปล่า ซ่อนความลับอะไรเอาไว้มากกว่าที่ทุกคนคิดฉันขายบ้านแล้วไปซะ เสียงของเขาดังแข็งกร้าวกลางห้องนั่งเล่นเงียบงัน โลกของฉันเหมือนหยุดหมุนทันที หัวใจเหมือนมีใครมาบีบจนแน่นหายใจไม่ออก แบงค์สีสดถูกโยนลงบนโต๊ะไม้เก่า เสียงกระแทกของเงินสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ฉันมองธนบัตรที่กระจายบนโต๊ะ สายตาพร่าเลือนเพราะน้ำตาที่เริ่มเอ่อขึ้นมา กลิ่นไม้เก่าของบ้านลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมของเขา กลิ่นที่ฉันเคยคุ้นเคยแต่วันนี้กลับทำให้ใจสั่น เขายืนหันหลังให้ฉัน ไหล่กว้างของเขาดูเย็นชาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แสงไฟสีเหลืองจากโคมบนเพดานทอดเงายาวบนพื้น เงาของเขาดูห่างไกลเหมือนคนแปลกหน้า เอาไปใช้ตามสบายชีวิตของเราแค่นี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยราวกับพูดเรื่องงานธรรมดา มือของฉันสั่นจนแทบจะยกไม่ขึ้น ฉันพยายามยันตัวไม่ให้ล้มลงกับพื้น เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังเป็นจังหวะชัดเจน แต่หัวใจฉันเต้นแรงกว่าทุกจังหวะที่ได้ยิน ข้างนอกหน้าต่างฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ หยดน้ำกระทบกระจกเป็นเส้นสายมัวๆ ฉันมองออกไปเห็นไฟถนนส่องลอดม่านเข้ามา แสงส้มอ่อนๆเหมือนโลกภายนอกยังปกติ แต่ข้างในอกฉันกลับวุ่นวายจนแทบแตกสลาย ความทรงจำทั้งหมดในบ้านหลังนี้แล่นกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะของเราเมื่อตอนเพิ่งแต่งงาน กลิ่นกับข้าวที่ฉันเคยตั้งใจทำให้เขาทุกเย็น รูปถ่ายที่แขวนอยู่บนผนังยังยิ้มให้ฉัน แต่วันนี้รอยยิ้มในรูปดูประชดหัวใจอย่างประหลาด ฉันจะไปพักกับเขาสักพัก คำว่าเขาของเขาทำให้หูของฉันร้อนเผา ฉันไม่กล้าถามชื่อผู้หญิงคนนั้น เพราะในใจฉันรู้มานานแล้วว่ามีใครอีกคนเข้ามาแทนที่ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นดังชัดเจน ทุกก้าวที่เขาเดินเหมือนเหยียบลงบนความรู้สึกของฉัน ฉันพยายามเอ่ยปากเรียกชื่อเขา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอเหมือนมีอะไรจุกแน่น ลมหายใจของฉันสั้นและถี่ มือเกาะพนักเก้าอี้แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อไม้ ฉันมองเงินกองนั้นแล้วรู้สึกเย็นไปทั้งตัว เหมือนถูกตัดสินว่าคุณค่าของฉันมีเท่ากับจำนวนแบงค์บนโต๊ะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของเขาวางอยู่ใกล้ประตู ฉันเพิ่งสังเกตว่ามันถูกจัดเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาหยิบกุญแจรถขึ้นมาจากชั้นวาง เสียงกุญแจชนกันดังกรุ้งกริ้งในความเงียบที่น่ากลัว ฉันมองแหวนแต่งงานบนมือของตัวเอง แสงจากโคมไฟสะท้อนบนวงแหวนจนแสบตา แหวนวงนี้เคยเป็นสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่วันนี้มันกลายเป็นแค่โลหะชิ้นหนึ่งที่ไม่มีความหมาย บ้านนี้ไม่ใช่ของเธอแล้ว เข้าใจไหม เขาหันมามองฉันด้วยสายตาแข็งทื่อ ในตาของเขาไม่มีแววอ่อนโยนเหลืออยู่ มีเพียงความเบื่อหน่ายและไม่ต้องการเห็นหน้าฉันอีก ริมฝีปากฉันสั่นเล็กน้อย คำถามมากมายวงเวียนในหัวแต่พูดออกมาไม่ได้สักประโยค ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านต้นคอ แต่เหงื่อกลับไหลซึมตามแผ่นหลังของฉันไม่หยุด เสียงรถมอเตอร์ไซค์จากถนนด้านนอกดังแว่วเข้ามา เหมือนโลกภายนอกไม่รู้เลยว่าชีวิตของฉันกำลังพังทลาย ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าไปสะดุดกับมุมพรมจนเกือบล้ม ร่างกายงนเงนแต่ฉันกัดฟันประคองตัวเองไว้ ฉันไม่อยากล้มลงต่อหน้าเขาในสภาพอ่อนแอที่สุดแบบนี้ กลิ่นฝนชื้นลอยเข้ามาในห้อง ผสมกับกลิ่นผงซักฟอกจากเสื้อผ้าที่ยังตากอยู่ตรงระเบียง ฉันเหลือบมองไปที่กรอบรูปงานแต่งบนชั้น ในรูปเขาจับมือฉันแน่นแต่วันนี้เขาปล่อยมือฉันอย่างง่ายดาย เสียงเปิดประตูดังแกรก ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามาปะทะหน้า ไฟหน้ารถของเขาส่องลอดเข้ามาในบ้านนิดหน่อย แสงขาววาบทำให้ฉันหรี่ตา เขาเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามอง ฝีเท้าหนักแน่นเหมือนตัดสินใจมาแล้วนาน ประตูถูกปิดลงด้วยเสียงดัง เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหูฉันซ้ำไปซ้ำมา บ้านทั้งหลังเงียบลงในทันที เงียบจนฉันได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองอย่างชัดเจน ฉันยื่นมือไปแตะเก้าอี้ตัวที่เขาเคยนั่งประจำ ผิวไม้เย็นเฉียบราวกับไม่เคยมีความอบอุ่นของใครนั่งอยู่ตรงนี้ น้ำตาหยดแรกไหลลงบนหลังมือ หยดต่อไปตามมาอย่างไม่อาจหยุดได้ พื้นกระเบื้องสีขาวเริ่มพร่ามัวในสายตา หยดน้ำตาตกกระทบพื้นเกิดเป็นจุดเล็กๆที่ขยายมากขึ้น ฉันทรุดลงนั่งกับพื้นข้างโต๊ะ เงินกองนั้นอยู่ตรงหน้าแต่ความรู้สึกของฉันกลับไกลออกไปเรื่อยๆ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นทันทีในความเงียบ เสียงเรียกดังชัดเจนจนฉันสะดุ้ง ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งอย่างควบคุมไม่ได้ มือที่ยังสั่นเอื้อมไปแตะสายโทรศัพท์ ความรู้สึกเย็นของพลาสติกทำให้ฉันขนลุก เสียงเรียกยังดังต่อเนื่อง แต่ในหัวฉันเต็มไปด้วยคำถามว่าปลายสายคือใคร หรืออาจเป็นเสียงของผู้หญิงคนนั้น หรืออาจเป็นใครบางคนที่รู้เรื่องบ้านหลังนี้ก่อนฉัน ฉันกำสายโทรศัพท์แน่น ลมหายใจติดขัดขณะที่ปลายนิ้วเริ่มจะยกหูขึ้นจากแท่นปลายนิ้วของฉันยกหูโทรศัพท์ขึ้นอย่างเชื่องช้า เสียงเรียกเงียบลงทันทีเหลือเพียงเสียงฝนด้านนอกที่ดังแผ่ว ฉันแนบหูเข้ากับเครื่อง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะดังให้ปลายสายได้ยิน ฮัลโหล เสียงของฉันแผ่วจนแทบไม่เป็นเสียงของตัวเอง ปลายสายเงียบไปหนึ่งอึดใจ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆแทรกเข้ามา จากนั้นเสียงผู้ชายทุ้มสุภาพก็ดังขึ้น สวัสดีครับคุณภรรยาของคุณพสินใช่ไหมครับ ฉันสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินชื่อสามี ลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะ ค่ะ ฉันเองค่ะ ฉันตอบทั้งที่คอยังตึงและใจยังสั่น ผมเป็นตัวแทนนายหน้าเรื่องบ้านหลังนี้นะครับ เสียงเขานุ่มนวลแต่ประโยคที่ตามมาทำให้ฉันเย็นวาบ ผมโทรมาแจ้งยืนยันอีกครั้ง ว่าคนซื้อจะเข้ามาดูบ้านรอบสุดท้ายเย็นนี้นะครับ ฉันเผลอมองไปรอบห้องทันที เหมือนบ้านทั้งหลังหดเล็กลงจนแทบหายใจไม่ออก สายตามองไปที่เพดานที่เริ่มมีรอยด่างเล็กน้อย ผนังที่ฉันเคยทาสีเองกับมือเพื่อให้เขาชอบ เย็นนี้เหรอคะ เสียงฉันสั่นอย่างที่พยายามควบคุมแต่ทำไม่ได้ ครับประมาณ1 ทุ่ม เขาบอกว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะโอนเงินทั้งหมดทันที คำว่าโอนเงินทั้งหมดดังสะท้อนอยู่ในหัว เหมือนมีมือมาจับหัวฉันเขย่าเบาๆ ฉันเหลือบตามองเงินที่กองอยู่บนพื้นใกล้โต๊ะ จู่ๆทุกธนบัตรก็ดูเหมือนแปลกแยกจากบ้านหลังนี้ แล้วสามีของคุณได้แจ้งคุณแล้วใช่ไหมครับ ว่าเงื่อนไขคือบ้านต้องถูกเคลียร์ของออกให้เกือบหมด คำว่าเคลียร์ของออก ทำให้ภาพตู้เสื้อผ้าโต๊ะกินข้าวตู้โชว์รูปถ่ายแล่นวาบขึ้นมาในหัว ภายในกี่วันคะ ฉันถามออกไปโดยที่หัวใจเหมือนหล่นไปอยู่ที่พื้น ตามสัญญาคือภายใน3 วันครับ เสียงเขายังคงสุภาพราวกับพูดเรื่องธรรมดาทั่วไป3 วัน ตัวเลขนี้ดังก้องในสมองฉันซ้ำไปซ้ำมา3 วันเพื่อเก็บชีวิตทั้งชีวิตออกไปจากที่นี่3 วันเพื่อลบทุกความทรงจำของครอบครัว ขอบคุณนะคะที่โทรมาแจ้ง ฉันฝืนตอบออกไปแม้เสียงจะแตกพร่าเล็กน้อย เมื่อวางหูโทรศัพท์ลง เสียงกระแทกของเครื่องกับแท่นก็ฟังชัดเกินไปในความเงียบ ฉันนั่งนิ่งอยู่ข้างโต๊ะ หน้าอกข้างซ้ายแน่นจนต้องยกมือมากุมไว้ สายตาค่อยๆเลื่อนมองตามผนังบ้าน จากมุมห้องนั่งเล่นไปยังทางเดินแคบๆที่ทอดไปยังห้องนอน ผ้าม่านสีครีมพลิ้วไหวตามลมที่พัดลอดเข้ามา ลายดอกเล็กๆบนผ้าม่านที่ฉันเคยเลือกอย่างตั้งใจดูหม่นลง ฉันพยุงตัวลุกขึ้นยืน รู้สึกเหมือนขาไม่มีเรี่ยวแรงแต่มันยังพอรับน้ำหนักฉันได้ ทุกย่างก้าวที่เดินบนพื้นกระเบื้อง มีเสียงรองเท้าแตะเบาๆดังตามมาเป็นจังหวะ ฉันเดินผ่านตู้โชว์ที่มีกระจกใส ข้างในเต็มไปด้วยของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เคยซื้อด้วยกัน ตุ๊กตาไม้จากทริปทะเลเมื่อ3 ปีก่อน แก้วเซรามิกลายคู่บ่าวสาวที่ได้รับเป็นของขวัญแต่งงาน ในกระจกเงาสะท้อนใบหน้าของฉันเอง ตาบวมแดงแก้มซีดปากเม้มแน่นจนกลายเป็นเส้นเสี้ยวเล็ก ฉันไม่คุ้นกับผู้หญิงในกระจกตรงหน้า เธอดูเหมือนคนที่เพิ่งถูกผลักออกจากโลกเดิมของตัวเอง ฉันเดินไปที่ห้องนอน บิดลูกบิดประตูที่เริ่มเย็นเฉียบเพราะแอร์ด้านใน ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขายังลอยอยู่ในห้อง เตียงนอนถูกปูผ้าปูสีอ่อนอย่างเรียบร้อย หมอนสองใบวางข้างกันอย่างที่เคยเป็นมานานหลายปี ฉันจ้องมองด้านเตียงฝั่งที่เขานอนประจำ ผ้าปูเตียงฝั่งนั้นยังคงตึงเรียบกว่าฝั่งของฉัน ลิ้นชักหัวเตียงของเขาแง้มไว้นิดหน่อย เหมือนเพิ่งค้นหาของเมื่อไม่นานมานี้ ฉันเดินเข้าไปใกล้ นั่งลงบนขอบเตียงอย่างระมัดระวัง ที่นอนยุบลงเล็กน้อยใต้ตัวฉัน เสียงสปริงเบาๆเหมือนเสียงสะอื้นของใครสักคน ฉันเอื้อมมือเปิดลิ้นชักหัวเตียง ข้างในมีนาฬิกาข้อมือเส้นผูกข้อมือที่ฉันเคยให้เขา และซองเอกสารสีน้ำตาลหนาอีกหนึ่งซอง มุมซองมีรอยพับเหมือนถูกเปิดอ่านหลายครั้ง หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นชื่อของเขาและชื่อของฉันพิมพ์อยู่บนมุมซอง ฉันดึงซองออกมาอย่างเบามือ กระดาษด้านในลื่นออกมาทีละแผ่น ฉันไล่สายตาดูตัวหนังสือทีละบรรทัด ข้อความเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านเรียงรายเต็มหน้า ชื่อของฉันปรากฏในช่อง คู่สมรสผู้ยินยอม พร้อมลายเซ็นที่เป็นตัวอักษรแบบเดียวกับชื่อของฉัน ฉันจำได้ทันทีว่าไม่เคยเซ็นเอกสารนี้ ความเย็นเฉียบไหลผ่านมือขึ้นมาจนถึงต้นคอ ฉันยกกระดาษไปใกล้แสงไฟหัวเตียง ตัวหนังสือเริ่มสั่นในสายตาฉันเอง ลายเซ็นเหมือนถูกลากด้วยมือที่พยายามลอกรูปแบบ มีบางช่วงที่สัดส่วนตัวหนังสือเพี้ยนไปจากลายเซ็นจริงของฉัน ความจริงอีกชั้นหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมาในหัว เขาไม่ได้เพิ่งตัดสินใจขายบ้านวันนี้ เขาวางแผนมานานแล้ว และยังกล้าปลอมลายเซ็นของฉันในเอกสารสำคัญ เสียงในอกฉันเงียบลงไปชั่วขณะ เหมือนหัวใจหยุดเต้นแล้วเริ่มเต้นใหม่อีกครั้งด้วยจังหวะที่ผิดเพี้ยน ฝนด้านนอกเริ่มตกหนักขึ้น เสียงหยดน้ำกระแทกกันบนกันสาดดังชัด ฉันวางกระดาษลงบนเตียงอย่างระมัดระวัง ราวกับมันเป็นหลักฐานชิ้นเดียวของชีวิตคู่ที่กำลังแตกสลาย สายตาฉันเหลือบไปเห็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ ด้านในเต็มไปด้วยเสื้อผ้าของเราฉันลุกขึ้นเดินไปเปิดตู้ ประตูเลื่อนส่งเสียงฝืดนิดหน่อยเพราะรางเก่า เสื้อเชิ้ตของเขาแขวนเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ เสื้อผ้าของฉันเบียดอยู่ฝั่งหนึ่งอย่างเงียบเชียบ ฉันสังเกตเห็นช่องว่างบางช่อง ไม้แขวนเสื้อว่างเปล่าหลายตัวห้อยอยู่ เขาเก็บเสื้อไปหลายตัวแล้วก่อนหน้านี้ ฉันเพิ่งเข้าใจว่าการหายไปของเสื้อบางชุดไม่ได้เกิดจากการซัก เมื่อฉันสัมผัสเนื้อผ้าของเสื้อชุดทำงานที่ฉันใส่ครั้งแรกในวันที่เริ่มงานใหม่ ผ้านุ่มแต่ใจฉันแข็งเกินกว่าจะร้องไห้ออกมาอีก ฉันดึงกระเป๋าเดินทางใบเล็กของตัวเองออกมาจากมุมล่างของตู้ ฝุ่นเกาะบางๆบนผิวกระเป๋า ฉันลากกระเป๋าออกมาวางกลางห้อง เสียงล็อกครูดกับพื้นเบาๆ แต่สำหรับฉันมันดังเหมือนเสียงตัดสินใจบางอย่าง สายตาฉันเหลือบไปเห็นกรอบรูปเล็กๆบนหัวเตียง ในรูปเป็นภาพฉันกับเขายืนหันหน้าเข้าหากันริมทะเล ฉันจำได้ว่าตอนนั้นลมแรงมาก ผมฉันปลิวจนยุ่งแต่อย่างน้อยสายตาของเขาในรูปยังมองฉันด้วยความอ่อนโยน ตอนนี้สายตาคู่นั้นกลายเป็นเพียงภาพที่ถูกจับไว้ในกรอบ หาได้มีอยู่จริงในวันนี้ ฉันยืนอยู่กลางห้อง ลมหายใจเริ่มกลับมาเป็นจังหวะปกติมากขึ้นแต่ยังมีเสียงสะอื้นแทรกอยู่ในลำคอ ในหัวฉันเริ่มนึกถึงแม่ นึกถึงบ้านเก่าที่ต่างจังหวัดที่เราปล่อยทิ้งไว้นานหลายปี ฉันจำได้ถึงกลิ่นดินเปียกหลังฝนตก ระเบียงไม้เก่าหน้าบ้าน เสียงแม่เรียกให้รีบเข้าบ้านเวลาฟ้าร้อง ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ ถ้าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป บางทีฉันอาจต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่เคยจากมา ฉันเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่น ไฟในห้องยังเปิดอยู่แต่แสงดูมืดลงกว่าตอนเย็น เงินกองนั้นยังอยู่บนโต๊ะ กระดาษแต่ละใบสะท้อนแสงไฟวาบวาบ ฉันค่อยๆทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิม ปลายนิ้วยื่นไปแตะธนบัตรใบหนึ่ง กระดาษสากนิดๆใต้ปลายนิ้ว แต่ความรู้สึกในใจกลับลื่นหลุดจนจับอะไรไม่อยู่ ฉันนึกถึงคำพูดของเขา เอาไปใช้ตามสบายชีวิตของเราแค่นี้ ถ้าชีวิตของเราแค่นี้สำหรับเขาแล้วชีวิตของฉันละจะไปทางไหนต่อ เสียงไลน์ในโทรศัพท์มือถือดังขึ้นทันที หน้าจอสว่างวาบอยู่บนโต๊ะเล็กข้างโซฟา ฉันหันไปมอง สายตาเห็นชื่อของเพื่อนสนิทที่ฉันไม่ได้คุยด้วยมาหลายเดือน ฉันเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ ปลายนิ้วยังสั่นเล็กน้อยตอนแตะหน้าจอปัดเปิดข้อความ เราเห็นโพสต์ในกลุ่มว่าบ้านเธอประกาศขาย เธอโอเคไหม ตัวหนังสือสั้นๆแต่แทงเข้าไปตรงกลางอก ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนอื่นรู้เรื่องนี้ก่อนฉันเอง ฉันเลื่อนลงไปอีก มีภาพหน้าจอประกาศขายบ้านแนบมาด้วย รูปถ่ายภายในบ้านหลังนี้ ห้องนั่งเล่นห้องนอนครัว ถูกจัดแสงให้ดูสว่างสวยราวกับบ้านตัวอย่าง ใต้ภาพมีข้อความโฆษณาสั้นๆ เจ้าของบ้านต้องการปล่อยด่วนบ้านพร้อมอยู่ราคาพิเศษ คำว่าเจ้าของบ้านต้องการปล่อยด่วน ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่เจ้าของอะไรในบ้านนี้เลย ฉันเริ่มพิมพ์ข้อความตอบเพื่อน แต่ลบน้ำลายตัวหนังสือไปมาหลายรอบ ในที่สุดฉันก็พิมพ์เพียงประโยคสั้นๆ เราเพิ่งรู้จริงๆวันนี้เอง นิ้วฉันหยุดอยู่ตรงปุ่มส่ง หัวใจยังลังเลว่าจะกดหรือไม่กด ในจังหวะนั้นเอง เสียงกดรหัสจากประตูด้านหน้าก็ดังขึ้นเบาๆ ฉันแข็งทื่อไปทันที ระบบล็อกประตูอิเล็กทรอนิกส์มีเสียงติ๊ดๆคุ้นหู เขาเพิ่งออกไปไม่นาน ทำไมเสียงนี้ถึงดังขึ้นอีกครั้งในเวลาแบบนี้ ฉันเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอโทรศัพท์ สายตาจับจ้องไปที่บานประตูซึ่งเริ่มขยับเบาๆ เสียงกลอนประตูปลดล็อกดังชัดเจนในความเงียบ มือของฉันกำโทรศัพท์แน่นจนข้อขาว หัวใจกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าประตูค่อยๆเปิดออก เสียงลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามาอีกครั้ง ฉันกลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว สายตาจับจ้องไปที่ช่องว่างระหว่างบานประตูกับกรอบ เงาร่างของคนคนหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น เป็นเงาที่ฉันคุ้นเคยมาหลายปี เขาเดินเข้ามาคนเดียว ไม่มีใครตามหลังมาด้วยอย่างที่ฉันกลัวในใจ สายตาเขากวาดไปรอบห้องอย่างรวดเร็ว หยุดอยู่ที่กองเงินบนโต๊ะและใบหน้าของฉัน ยังไม่ออกไปอีกเหรอ น้ำเสียงของเขาไม่ได้แข็งเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่อ่อนโยน ฉันไม่ตอบในทันที ลมหายใจยังแรงจนอกข้างซ้ายขยับขึ้นลงชัดเจน เมื่อกี้นายหน้าโทรมา ฉันเอ่ยขึ้นช้าๆน้ำเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความสั่น เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แสดงสีหน้าตกใจมากนัก เขาบอกว่าคนซื้อจะมาดูบ้านรอบสุดท้ายเย็นนี้ ฉันพูดตอบพลางจ้องดวงตาของเขาตรงๆ เขาถอนหายใจยาวหนึ่งครั้ง เดินไปวางกุญแจรถลงบนชั้นวางแบบลวกๆ ก็ดีแล้วเขาจะได้รีบโอนเงิน คำตอบของเขายังคงพูดถึงเรื่องเงินเป็นอย่างแรก ฉันลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ ขาเริ่มมั่นคงขึ้นกว่าตอนแรกที่ทรุดลงกับพื้น ฉันไปดูเอกสารในห้องนอน ฉันเอ่ยพร้อมกับมองเขาไม่วางตา เขาชะงักเล็กน้อย มือที่กำสายกระเป๋าสตางค์หยุดนิ่ง เอกสารอะไร เขาถามทั้งที่เหมือนจะรู้คำตอบอยู่แล้ว ฉันเดินอ้อมโต๊ะ หยิบซองเอกสารสีน้ำตาลหนาจากที่วางไว้บนเก้าอี้ตัวข้างๆ กระดาษด้านในถูกดึงออกมาอย่างระมัดระวัง เสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดในห้องเงียบ เอกสารซื้อขายบ้าน ฉันวางกระดาษลงบนโต๊ะกลางระหว่างเรา เขาก้มลงมองเพียงแวบเดียว เหมือนอยากหลบสายตาของตัวหนังสือมากกว่าสายตาของฉัน ปลายนิ้วฉันแตะตรงช่องลายเซ็น ชื่อของฉันถูกเขียนด้วยลายมือที่พยายามลอกเลียนแบบ ลายเซ็นนี้ ฉันพูดช้าๆชัดทุกคำ ไม่ใช่ของฉัน อากาศในห้องหนักขึ้นทันที แม้เครื่องปรับอากาศจะยังทำงานตามปกติ เขาเงยหน้าขึ้นมามองฉัน ใบหน้าที่เคยคุ้นเคยกลับดูห่างไกลเหลือเกินในเช้าวันนี้ ฉันไม่มีเวลารอ เขาตอบออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบ ถ้าบอกเธอ เธอก็ต้องร้องไห้ต้องถามต้องห้าม ฉันไม่อยากทะเลาะ คำว่าไม่อยากทะเลาะ ทำให้ความเจ็บในใจฉันลึกขึ้นไปอีก ก็เลยเลือกปลอมลายเซ็นฉัน ฉันถามกลับด้วยเสียงเบาแต่ทุกคำชัดเจน เขาหลบสายตาไปทางหน้าต่าง ฝนด้านนอกยังคงตกไม่หยุด ฉันเหนื่อย เขาพูดออกมาเบาๆ ฉันอยากเริ่มใหม่อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างแบบนี้ ประโยคของเขาเหมือนดึงผ้าม่านผืนสุดท้ายออกจากตา ให้ฉันเห็นภาพชัดเจนแบบไม่เหลืออะไรให้เข้าใจผิดอีก ฉันนิ่งไปพักหนึ่ง ในหัวไม่มีเสียงตะโกนไม่มีคำด่ามีเพียงความจริงที่วางอยู่ตรงหน้า แล้วฉันล่ะ คำถามหลุดออกมาจากปากโดยไม่ทันคิด ชีวิตที่อยู่ตรงนี้ตลอดหลายปี มันคืออะไรสำหรับคุณ เขาขยับริมฝีปากเล็กน้อย แต่ไม่มีคำตอบใดออกมาในทันที ฉันก็เคยรัก เขาพูดในที่สุด แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ประโยคสั้นๆนั้นตัดสินความทรงจำทั้งหมดของฉัน เหมือนมีคนเอาปากกามาขีดฆ่าทุกหน้าในสมุดเล่มเดิม ฉันสูดหายใจเข้าลึก ลมเย็นผ่านเข้าทางจมูกและออกที่ปากอย่างช้าๆ งั้นก็ดีแล้ว ฉันพูดเสียงนิ่งกว่าที่คิด เขาขมวดคิ้วอีกครั้ง เหมือนแปลกใจกับคำตอบของฉัน ดีแล้วที่วันนี้ฉันเห็นทุกอย่างชัด ดีแล้วที่ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้อยู่ในชีวิตที่คุณเลือกอีกต่อไป ฉันค่อยๆดันเอกสารไปทางเขา กระดาษเลื่อนบนโต๊ะเกิดเสียงแผ่วเบา เรื่องลายเซ็นฉันจะคุยกับทนาย เรื่องกฎหมายเราค่อยจัดการกัน ดวงตาเขาไหวเล็กน้อย ราวกับไม่ได้คาดว่าฉันจะเอ่ยถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา ฉันไม่อยากแย่งบ้านไปจากคนซื้อ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ตัวเองเดินออกไปแบบคนที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ฉันพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคงขึ้นหัวใจเริ่มกลับมายืนอยู่ข้างฉันเอง เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ก็ได้ ถ้าอยากให้ใครเข้ามาช่วยดูก็เรียกมา ฉันไม่อยากยืดเรื่อง ฉันพยักหน้าแทนคำตอบ รู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่คอผ่อนคลายลงเล็กน้อย เขาหันไปมองกระเป๋าเดินทางของตัวเองที่วางไว้ใกล้ประตู แล้วเดินไปยกขึ้นมาถือไว้ในมือ ฉันแวะมาเอาเอกสารกับของอีกนิดหน่อย แล้วฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีก คำพูดนั้นเหมือนปิดผนึกบางอย่างในอากาศ บ้านทั้งหลังเงียบจนได้ยินเสียงฝนกระทบหลังคา งั้นก็ดี ฉันตอบเบาๆ อย่างน้อยฉันจะได้รู้ว่า ครั้งหน้าที่ประตูบานนี้เปิดออก จะไม่มีใครเข้ามาเพื่อตัดสินชีวิตฉันอีกแล้ว เขามองหน้าฉันเป็นครั้งสุดท้าย สายตาไม่ได้อ่อนโยนแต่ก็ไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนตอนแรก มีแววรู้สึกผิดเล็กน้อยซ่อนอยู่ลึกๆ แต่ฉันไม่ได้อยากค้นมันต่อ เขาเก็บของอีกไม่กี่ชิ้นอย่างรวดเร็ว เอกสารบางชุดถูกยัดใส่กระเป๋าโดยไม่เรียง ก่อนออกจากบ้านเขาหยุดที่หน้าประตู มือจับลูกบิดแน่นอยู่ครู่หนึ่ง เธอดูแลตัวเองด้วย เขาพูดโดยไม่หันกลับมา ฉันยืนอยู่กลางห้อง มองแผ่นหลังเขาผ่านกรอบประตูที่แง้มอยู่ ไม่ต้องห่วง ฉันตอบเบาๆ ถึงตอนนี้ฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว ประตูค่อยๆปิดลง คราวนี้ไม่มีเสียงดังสนั่นเหมือนครั้งก่อน เสียงล็อกประตูดังแกรกเบาๆ โลกภายในบ้านเงียบลงอีกครั้ง ฉันยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ ผนังเฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านทุกอย่างดูคุ้นเคยแต่ไม่โอบรับเหมือนเดิม จากนั้นเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบในมือฉัน ข้อความจากเพื่อนคนเดิมเด้งขึ้นมา ถ้าไม่ไหวกลับมาบ้านเราก่อนได้นะ แม่เรายังถามถึงเธออยู่เลย ฉันมองข้อความนั้น น้ำตาที่แห้งไปแล้วเริ่มเอ่อขึ้นมาใหม่แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจเพียงอย่างเดียว ฉันค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ มือเริ่มพิมพ์ข้อความตอบ ขอบคุณมาก เราอาจต้องขอให้ช่วยจริงๆ ฉันกดส่ง เสียงส่งข้อความดังเบาๆแต่ในใจฉันกลับดังชัดมาก ต่อจากนั้นฉันโทรหาแม่ มือสั่นเล็กน้อยตอนกดเบอร์ที่คุ้นเคย เสียงแม่ดังขึ้นปลายสาย อบอุ่นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เป็นยังไงบ้างลูกเสียงดูไม่ดีเลย เพียงแค่ได้ยินเสียงแม่ กำแพงที่ฉันพยายามสร้างขึ้นทั้งวันก็สั่นคลอน แม่ เสียงของฉันแตกออกมา ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังทีละส่วน ตั้งแต่ประโยคแรกที่เขาบอกว่าขายบ้านแล้ว จนถึงเอกสารที่ฉันพบและการจากลาเมื่อครู่ ปลายสายเงียบไปพักใหญ่ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของแม่ กลับบ้านเราก่อนนะลูก แม่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง บ้านเก่าหลังเล็กๆของเรา ยังมีที่ว่างให้ลูกเสมอ คำว่าบ้านของแม่ทำให้ภาพระเบียงไม้และกลิ่นดินหลังฝนตกกลับมาอีกครั้ง แม่ไม่ว่าเหรอ ฉันถามออกไปอย่างเกรงใจ แม่จะว่าอะไรล่ะ แม่ตอบทันที แม่เสียใจกว่าที่เห็นลูกอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็นคุณค่า มากกว่าจะเสียใจที่ลูกต้องกลับมาหาแม่ น้ำตาฉันไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีความอุ่นผสมอยู่ในหยดน้ำทุกหยดงั้นอีกไม่กี่วัน หนูจะเก็บของแล้วกลับไปหาแม่ จะลูกค่อยๆจัดการ ข้าวปลาอาหารที่บ้านแม่ยังเหมือนเดิม มีแต่คนกินที่ขาดไป เสียงหัวเราะเบาๆของแม่ลอดปลายสายออกมา แม้แฝงความห่วงแต่ก็ทำให้หัวใจฉันเบาลง หลังวางสาย ฉันยืนมองรอบบ้านอีกครั้ง บ้านหลังนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ไล่ฉันออกอีกต่อไป มันกำลังจะกลายเป็นเพียงหนึ่งบทในชีวิตที่ฉันกำลังจะเดินผ่าน ฉันเริ่มเก็บของทีละชิ้น เลือกว่าอะไรจะเอาไปอะไรจะทิ้งไว้ รูปถ่ายบางใบถูกเก็บลงกล่อง บางใบฉันเลือกวางคว่ำไว้ในลิ้นชัก เสื้อผ้าถูกพับอย่างเรียบร้อยใส่กระเป๋า หนังสือเล่มโปรดถูกจัดวางให้หยิบได้สะดวก ระหว่างที่จัดของ ฉันพบสมุดเล่มเล็กที่เคยใช้เขียนสิ่งที่อยากทำในอนาคต หลายข้อในนั้นเกี่ยวกับเขา แต่หลายข้อก็เป็นความฝันของฉันเองโดยไม่ต้องมีใครอยู่ข้างๆ อยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆแถวบ้าน อยากกลับไปเรียนวาดรูป อยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลสักครั้ง ฉันใช้นิ้วแตะตัวหนังสือบนหน้ากระดาษ ความฝันเหล่านี้ยังไม่เคยถูกขีดฆ่า ฉันหยิบปากกาขึ้นมา เขียนเพิ่มลงไปอีกหนึ่งบรรทัด อยากเริ่มต้นใหม่ในที่ที่มีคนเห็นค่าตัวเอง ค่ำวันนั้นมาถึงเร็วกว่าที่คิด ไฟหน้าบ้านถูกเปิดไว้รับแขกที่ไม่ได้มาเยี่ยมฉันแต่จะมาเยี่ยมบ้าน นายหน้าและคนซื้อมาเดินดูบ้านตามนัด ฉันยืนเงียบอยู่ตรงมุมห้องนั่งเล่น ปล่อยให้เขาอธิบายส่วนต่างๆในบ้านตามหน้าที่คนซื้อถามถึงทิศทางของแสงแดด ถามถึงเสียงจากถนนหน้าบ้านตอนกลางคืน ไม่มีใครถามเลยว่าเจ้าของบ้านคนนั้น รู้สึกยังไงที่ต้องเดินออกไปจากที่ที่เคยเรียกว่าบ้าน เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น นายหน้าหันมาขอบคุณฉันอย่างสุภาพ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะครับ เขาพูดสั้นๆแต่สายตาไม่ได้ว่างเปล่า ฉันยิ้มบางๆ แม้หัวใจยังเจ็บแต่ก็ยอมรับคำอวยพรนั้นไว้ คืนสุดท้ายในบ้านหลังนี้ ฉันนอนบนเตียงโดยไม่มีเขาอยู่ข้างๆเป็นครั้งแรกในหลายปี แสงไฟถนนลอดผ่านม่านเข้ามาเป็นลายยาว เงาของฉันบนผนังดูบางและเล็กแต่ไม่หายไป ฉันหลับตาลง ตั้งใจฟังเสียงฝนที่ตกเบาๆแทนเสียงทะเลาะ เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาทักทาย ฉันตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ เหมือนโลกเดิมยังอยู่แต่หัวใจฉันเปลี่ยนไปแล้ว กล่องของที่เก็บเสร็จแล้ววางเรียงอยู่หน้าประตู กระเป๋าเดินทางใบไม่ใหญ่มากแต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ฉันเลือกจะพาไป ฉันเดินสำรวจทุกห้องเป็นครั้งสุดท้าย ห้องครัวที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นอาหาร ห้องนั่งเล่นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงทีวีและเสียงหัวเราะ ฉันลากนิ้วผ่านผนังใกล้ทางเดิน ผิวปูนเย็นๆปลายนิ้วเหมือนกำลังบอกลาอย่างเงียบงัน ที่หน้าประตู ฉันหันกลับมามองบ้านทั้งหลังอีกครั้ง ครั้งแรกที่ฉันก้าวเข้ามา ฉันคิดว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่ยาวนาน วันนี้ที่ฉันก้าวออกไป มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของฉันคนเดียว ฉันวางกุญแจบ้านลงบนชั้นวางด้านใน กุญแจที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าเรา จับลูกบิดลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ หัวใจยังสั่นนิดหน่อยแต่มีแรงพอจะหมุนมันด้วยตัวเอง ประตูเปิดออก ลมด้านนอกพัดเข้ามาปะทะใบหน้า ฉันยิ้มบางๆให้ตัวเอง ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยังยืนอยู่ได้ ฉันลากกระเป๋าออกมานอกบ้าน เสียงล้อลากกับพื้นดังก้องในโถงเงียบ ก่อนจะปิดประตู ฉันหันกลับไปกระซิบในใจขอบคุณสำหรับทุกอย่าง และขอลา ประตูค่อยๆปิดลง เสียงล็อกดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ฉันยืนอยู่ด้านนอก ฉันเดินไปขึ้นรถที่จะพาฉันกลับไปหาแม่ แสงแดดสายส่องลงมาบนถนนที่ทอดยาวข้างหน้า ฉันมองออกไปไกล ในหัวไม่มีภาพเขาอีกต่อไป มีเพียงภาพของตัวเองที่กำลังก้าวเดิน แม้จะยังเจ็บแต่ทุกก้าวไม่ใช่การถูกไล่ มันเป็นการเลือกเดินจากประตูที่ปิดไปแล้วไปสู่ประตูบานใหม่ที่รอให้ฉันเคาะด้วยมือของตัวเอง อยู่